สัตวแพทย์อาสาจส100
สวัสดีค่ะ พบกับรายการสัตวแพทย์อาสาจสร้อยนะคะ วันนี้ก็ต้องบอกว่าในยุคนี้นะคะ ในสังคมยุคนี้ค่ะนะคะ เรียกว่าเป็นยุคของดิจิทัลค่ะนะคะ เราจะเห็นว่าครอบครัวก็จะเป็นครอบครัวเดี่ยวนะคะ หรือว่าบางคนอาจจะใช้ชีวิตเป็นคนโสดค่ะ แต่ว่าเป็นคนโสดที่ไม่เครียดนะคะ เพราะว่ามีการเลี้ยงสัตว์นะคะ เป็นทาสน้องหมาน้องแมวกันเต็มไปหมดเลยนะคะ แล้วที่สำคัญค่ะ ดูแลกันเป็นอย่างดีเหมือนกับเป็นลูกค่ะนะคะ ในการดูแลสัตว์เลี้ยงแบบนี้ค่ะนะคะ ก็จะต้องมีสัตวแพทย์นะคะที่คอยให้คำแนะนำหรือว่าเราพาไปปรึกษานะคะ เพื่อให้สัตว์เลี้ยงของเรานั้นมีคุณภาพชีวิตที่ดีนะคะ นอกจากนี้ค่ะนะคะ ในด้านของการเกษตรนะคะ ที่เป็นหัวใจหลักของประเทศไทยก็เช่นเดียวกันนะคะ มีทั้งปศุสัตว์อีกมากมายค่ะนะคะ ที่จากฟาร์มมาสู่โต๊ะอาหารนะคะ ก็อยู่ในการดูแลนะคะของทางสัตวแพทย์นะคะ ที่คุณภาพของอาหารที่ต้องมีความปลอดภัยนะคะ จากฟาร์มสู่โต๊ะอาหารค่ะ เรียกว่ามีความสำคัญนะคะกับอาชีพของสัตวแพทย์ไทยเนี่ยเป็นอย่างมากนะคะ แล้วก็ในโอกาสนี้ค่ะนะคะ เรียกว่าใกล้ถึงวันสำคัญของอาชีพนี้นะคะ ก็คือวันสัตวแพทย์ไทยนะคะ ซึ่งวันนี้ค่ะดิฉันก็จะคุยกับทางนายสัตวแพทย์เศรษฐเกียรติกระจ่างวงศ์นะคะ ซึ่งท่านเป็นนายกสัตวแพทยสมาคมแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ค่ะ สวัสดีค่ะท่านนายกคะ
ครับ สวัสดีคุณวีนาครับ สวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังครับ
ค่ะ ค่ะ ก็เรียกว่าใกล้ถึงวันสำคัญของวงการของอาชีพสัตวแพทย์นะคะ ในวันสัตวแพทย์ไทยนะคะ มีความสำคัญยังไงกับอาชีพของพวกเราคะ
ครับ ผมต้องขออนุญาตเรียนอย่างนี้นะครับว่า ในปัจจุบันเนี่ย วิชาชีพด้านการสัตวแพทย์เนี่ยเป็นวิชาชีพหนึ่งที่มีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งครับ เพราะว่านอกจากบทบาทที่พวกเรารู้กันดีนะครับว่า คอยดูแลรักษาคอยตรวจวินิจฉัย คอยป้องกันรักษาโรคในสัตว์ทั้งสัตว์เลี้ยงและปศุสัตว์นะครับ ที่เกี่ยวข้องกับโรคที่เป็นโรคติดต่อ
ค่ะ
ต่างๆเนี่ยทุกวันนี้เนี่ยเราก็ทราบว่ามีโรคติดต่อที่ติดต่อจากสัตว์มาสู่คน นะครับ เพราะฉะนั้นบทบาทนอกจากเฝ้าระวังเรื่องโรคในสัตว์ในปศุสัตว์แล้วเนี่ย บทบาทในการเฝ้าระวังควบคุมป้องกันโรคที่ติดต่อมาอย่างคน หรือที่เรียกว่าซูโนซิสนะครับ ก็เป็นเรื่องสำคัญ นะครับ เพราะว่ามีเรื่องโรคอุบัติใหม่เนี่ยจำนวนมากที่เกิดขึ้นในโลกนี้ แล้วก็สัตวแพทย์เนี่ย จะมีหน้าที่ควบคุมโรงงานด้านนี้นะครับแล้วก็มีเรื่องของการผลิต ปศุสัตว์โดยเฉพาะผลิตภัณฑ์ที่มาจากสัตว์ให้ได้คุณภาพมาตรฐานนะครับปลอดภัยต่อผู้บริโภคแล้วก็เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยเรามีสัตวแพทย์ในประเทศไทยเนี่ยอยู่ประมาณหมื่นกว่าคนหมื่นต้นๆนะครับแล้วก็กระจายไปในสายงานหลายวิชาชีพครับทั้งเป็นข้าราชการเป็นพนักงานราชการในหน่วยราชการของรัฐนะครับทั้งเป็นสัตวแพทย์ประจำโรงพยาบาลสัตว์หรือคลินิกต่างๆทั้งเป็นสัตวแพทย์ประจำอยู่ในฟาร์มไปดูแลฟาร์มนะครับแล้วก็เป็นทางท่านก็ไปเป็นผู้แทนฝ่ายขายผู้แทนทางการตลาดนะครับหรือเป็นนักวิชาการที่เป็นภาคเอกชนนะครับแล้วก็สัตวแพทย์เนี่ยเราทำงานด้านวิจัยแล้วก็วิชาการมากขึ้น
ค่ะ อืม ค่ะ
รวมทั้งมีคณาจารย์ที่อยู่ในมหาวิทยาลัยนะครับ ซึ่งล่าสุดถ้าเราติดตามข่าวก็พบว่าเรามี สัตวแพทย์ไปเป็นท่านรองประธานสภาผู้แทนราษฎรอีกท่านหนึ่งนะครับก็เป็นความภาคภูมิใจของวิชาชีพสัตวแพทย์ครับ
ค่ะ
ทั้งนี้เนี่ยประชาชนก็จะได้ตระหนักนะครับ ในความมีความเป็นสัตวแพทย์ก็เลยจะมีงานวันสัตวแพทย์ไทย ซึ่งตรงกับวันที่ 4 สิงหาคม ของทุกปีนะครับเพราะว่าวันนี้
ค่ะ
เป็นวันที่สัตวแพทย์สมาคมแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์เนี่ย ได้รับ พระบรมพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมจากพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรนะครับท่านโปรดเอาสมาคมเนี่ยไปเป็นพระบรมราชูปถัมภ์เมื่อวันที่ 4 สิงหาคม
ค่ะ
2491 นะครับก็คือเป็นสมาคมที่อยู่ในพระอุปถัมภ์ของพระมหากษัตริย์นะครับเพราะฉะนั้น
อืม
สมาคมเราเนี่ยก่อตั้งเพื่อให้เกิดความสามัคคีมีจริยธรรมแล้วก็ส่งเสริมเผยแพร่ความรู้ทางวิชาชีพสัตวแพทย์ครับก็เลยยึดถือวันนี้แหละครับเป็นวันสัตวแพทย์ไทยครับคุณวีนา
ค่ะ ค่ะ ท่านนายกคะทีนี้บทบาทของสัตวแพทยสมาคมแห่งประเทศไทยนะคะต่อวงการสัตวแพทย์ไทยค่ะมีบทบาทหรือว่าไปอยู่ตรงส่วนไหนในของวิชาชีพนี้อะค่ะ
ครับ สำหรับบทบาทนะครับที่เราทำงานอย่างที่ผมเรียนแล้วครับว่า ประเทศไทยเรามีสัตวแพทย์จำนวนประมาณ10,000 กว่าคนแล้วก็กระจายไปในทุกแขนงนะครับ
ค่ะ
ตอนนี้เนี่ยเพื่อให้ได้ มีคุณภาพของผลิตภัณฑ์ปศุสัตว์แล้วก็สุขภาพของสัตว์เลี้ยงที่ดีนะครับแล้วก็มีการเลี้ยงปศุสัตว์ที่ดี อันนี้รวมไปถึงสัตว์ป่าด้วยนะครับก็ทางสัตวแพทย์ที่ทำงานเนี่ยก็จะทำงานในหลากหลายสาขาวิชาชีพด้วยกันนะครับ
อ๋อ
สัตวแพทยสมาคมแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์เนี่ย เรามีบทบาทครับในการเป็นศูนย์กลางของสัตวแพทย์ทุกแขนงอาชีพนะครับ ทั้งในส่วนของภาคการศึกษาส่วนของภาค ราชการส่วนกลางภาคเอกชน แล้วก็เครือข่ายครอบคลุมทั้งในเรื่องของปศุสัตว์สัตว์เลี้ยงสัตว์ป่านะครับรวมไปถึงช่วยประสานในเรื่องของสิ่งแวดล้อมด้วยนะครับก็สนับสนุนบทบาทของเราเราจะสนับสนุนแล้วก็เผยแพร่วิชาความรู้ทางด้านการสัตวแพทย์ทั้งปวงเลยสู่หมู่มวลสมาชิกนะครับแล้วก็เปิดเป็นเวทีให้สัตวแพทย์รุ่นใหม่ๆได้มาสร้างสรรค์กิจกรรมที่เป็นประโยชน์ร่วมกันนะครับโดยผู้ประกอบวิชาชีพด้านการสัตวแพทย์ที่เข้าเป็นสมาชิกเนี่ยก็มีโอกาสได้แสดงผลงานทางวิชาการได้แสดงวิสัยทัศน์ได้การทำงานที่เกิดประโยชน์ต่อสังคมส่วนรวมนะครับแล้วก็
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
เพื่อทั้งนี้เนี่ยเพื่อเป้าหมายในการผลิตปศุสัตว์ที่ปลอดภัยถึงมือผู้บริโภคนะครับมีการเลี้ยงสัตว์ที่มีสุขภาพที่ดีแล้วก็มีภาวะเสี่ยงต่อการแพร่โรคจากสัตว์สู่คนให้ได้น้อยที่สุดนะครับ แล้วก็เรายังมีกิจกรรมต่างๆที่เกี่ยวข้องเช่น
ค่ะ
เราไปช่วยเหลือสังคมช่วยเหลือของการด้านการสงเคราะห์สัตว์นะครับมีการจัดสันทนาการด้านการกีฬาเช่นการจัดกอล์ฟการกุศลชิงถ้วยพระราชทานของสมเด็จกรมสมเด็จพระเทพรัตน์นะครับแล้วก็มีเรื่องของการบันเทิงต่างๆก็ทุกอย่างครับที่เป็นงานเพื่อสังคมและสาธารณกุศลเนี่ย
อืม ค่ะ
บทบาทของสัตวแพทยสมาคมแห่งประเทศไทยก็จะเข้าไปทำงานตรงนี้อย่างเต็มที่โดยประสานความร่วมมือจากทุกภาคส่วนครับ
ค่ะ ค่ะก็นอกเหนือจากเรื่องของการให้ความรู้มีการอัปเดตความรู้เพิ่มเติมกับในวิชาชีพของสัตวแพทย์นะคะก็ทราบว่าในการทำงานของทางสัตวแพทยสมาคมแห่งประเทศไทยคือเราก็ถือว่าเป็นสากลด้วยนะคะเพราะว่าโลกในยุคปัจจุบันที่ให้ความสำคัญเรื่องของสุขภาพเรื่องของอาหารแล้วก็เรื่องของสิ่งแวดล้อมด้วยนะคะท่านนายกคะตรงนี้บทบาทของทางสมาคมเนี่ยมีการเชื่อมโยงในเรื่องนี้ยังไงบ้างอะคะ
ครับ ก็ผมอยากจะใช้ว่าอยากจะตอบคำถามนี้ด้วย concept ที่เรียกว่า One Health นะครับหรือสุขภาพหนึ่งเดียวซึ่งตอนนี้เป็นแนวคิดของโลกเลยในการที่จะสร้างให้สุขภาพคนสุขภาพสัตว์และสุขภาพแวดส่วนสิ่งแวดล้อมเนี่ย มีสุขภาพเป็นหนึ่งเดียวกันนะครับเป็น One Planet One Health คือสุขภาพดีทั่วนะครับไม่ใช่เฉพาะมนุษย์นะครับแต่ว่าสัตว์และสิ่งแวดล้อมก็จะดีไปด้วยนะครับเพราะฉะนั้นสัตวแพทยสมาคมก็มีบทบาทสำคัญในการทำกิจกรรมในการขับเคลื่อนด้านสุขภาพหนึ่งเดียวหรือ
ค่ะ อืม ค่ะ
One Health นะครับผมขออนุญาตยกตัวอย่างสัก3งานที่สัตวแพทยสมาคมได้ดำเนินการนะครับก็
อืม ค่ะ
มีเรื่องแรกเนี่ยเราจะเป็นเจ้าภาพในการจัดประชุมวิชาการนานาชาติทางสัตวแพทย์และการเลี้ยงสัตว์นะครับหรือที่เรียกว่า International Conference of Veterinary Science นะครับหรือเรียกย่อๆครับคุณวีนาว่า ICVS นะครับซึ่งการประชุมดังกล่าวเนี่ยจะมีความร่วมมือจากทั้งสาขาวิชาชีพด้านสัตวแพทย์ทุกสาขาเลยนะครับทั้งภาครัฐภาคเอกชนแล้วก็มีระดับนานาชาตินะครับที่มาร่วมจัดสัมมนาปีที่แล้วเราก็มีความร่วมมือจาก
ค่ะ
มหาวิทยาลัยเอดินบะระจากสกอตแลนด์นะครับมาร่วมงานนะครับก็
ค่ะ
เวทีนี้จะให้ผู้ที่มีความเชี่ยวชาญนักวิจัยที่เกี่ยวข้องกับสาขาวิชาชีพสัตวแพทย์นักธุรกิจนะครับที่ดูแลเรื่องสัตว์เลี้ยงที่มีผลิตผลเชิงอุตสาหกรรมในระดับภูมิภาคแล้วก็นานาชาติเนี่ยได้มาร่วมในงานแล้วก็มาแลกเปลี่ยนกันครับแลกเปลี่ยนความรู้ทั้งทางวิชาการทางธุรกิจ
ค่ะ อืมอืม
ประสบการณ์ที่วิชาชีพมีร่วมกันก็จะมาพูดคุยกัน
ค่ะ
ในงานนอกจากมีการประชุมแล้วก็จะมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับนอกจากนี้เรายังมีเรื่องของเทคโนโลยีนวัตกรรมใหม่ๆที่มาใช้ทางด้านสัตวแพทย์นะครับซึ่ง
อืม ค่ะ
ธีมที่ปีที่ผ่านมาเนี่ยการประชุม ICVS เนี่ยเราใช้หัวข้อว่า One Health for the New Era นะครับหรือว่าเน้น งานด้าน ให้การทำงาน One Health เนี่ยอยู่ในยุคของโลกใหม่ยุคสมัยใหม่ นะครับเราจัดงานไปเมื่อปีที่แล้วในเดือนพฤศจิกายนช่วงวันที่
ค่ะ
23-25 นะครับ ที่ Impact เมืองทองธานีก็มีผู้เข้าร่วมประมาณเป็นพันคนนะครับก็งานก็ประสบความสำเร็จด้วยดีครับ
ค่ะ
นอกจากนี้นะครับ เรายังเป็นเจ้าภาพในการจัดประชุมปฏิบัติการผู้กำหนดนโยบายสุขภาพหนึ่งเดียว นะครับหรือที่เรียกว่า High Level Workshop on National One Health Coordination from Animal Health to One Health นะครับซึ่ง
ค่ะ
อันนี้เราร่วมกับกรมปศุสัตว์นะครับในการประชุมแล้วก็จัดงานหาแนวทางที่จะทำงานร่วมกัน ที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องด้านสุขภาพทั้งหมดนะครับแล้วก็มีทั้งกระทรวงสาธารณสุขกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมก็มาร่วมในงานเพื่อแก้ไขปัญหาระบบและพัฒนาการเลี้ยงสัตว์ที่มีประสิทธิภาพสูงนะครับแล้วก็มีการผลิตการเก็บเกี่ยวผลผลิตสัตว์ให้ได้ประสิทธิภาพสูงสุด แล้วก็มีเรื่องของระบบการป้องกันโรคระบาดการพัฒนาปศุสัตว์ที่ปลอดภัยนะครับเพราะว่าประเทศไทยก็อยู่ในกระแสที่เรื่องของ
ค่ะ อืม
food safety เรื่องของความปลอดภัยทางอาหารนะครับภาคปศุสัตว์ก็ต้องผลิตอาหารที่ปลอดภัยอันนี้เราจัดไปที่โรงแรมเบิร์กลีย์ที่ประตูน้ำนะครับเมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมานี่เองยังไม่ถึงเดือนครับเมื่อวันที่ 26-27 มิถุนายนนะครับก็ได้มีการประสานเครือข่ายสร้างกลไกเรื่องของศูนย์ประสานงานเครือข่ายสุขภาพหนึ่งเดียวหรือ
ค่ะ ค่ะ
CUOH เนี่ยให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็นงานที่2ที่ทำ และตอนนี้เนี่ย
ค่ะ
สัตวแพทยสมาคมแห่งประเทศไทยก็มีความร่วมมือนะครับกับองค์การ ระหว่างประเทศหลายองค์การครับทั้งเรื่องขององค์การสมาพันธ์สมาคมสัตวแพทย์แห่งเอเชียนะครับ Federation of Asian Veterinary Association ที่เรียกว่า FAVA ซึ่งปีนี้เนี่ยเดี๋ยวคือประธานอยากจะเป็นผู้แทนจากประเทศญี่ปุ่นนะครับแต่ว่าปีนี้จะจัด
ค่ะ
มีเจ้าภาพเป็นประเทศมาเลเซียก็ได้เชิญทาง
อืม
สมาคมเข้าไปร่วมงานแล้วก็ผมคงจะเดินทางในช่วงปลายปีนะครับแล้วก็มีเรื่องขององค์การสุขภาพสัตว์โลกหรือที่เรียกว่า
ค่ะ
BOA นะครับ World Organization for Animal Health นะครับอันนี้เราก็ทำงานประสานร่วมกันอยู่แล้วก็มีสมาคมสัตวแพทย์โลกหรือว่า World Veterinary Association หรือ WWA นะครับก็ขับเคลื่อนงานที่เป็นเรื่องของภาพรวมของวิชาชีพสัตวแพทย์ทั้งหมดโดยใช้คอนเซ็ปต์เรื่อง One Health เป็นหลักครับ ขออนุญาตยกนิดหนึ่งนะครับคุณวีนาก็
ค่ะ ค่ะ
อันนี้เป็นยกตัวอย่างครับยกตัวอย่างสัก3งานที่เรากำลังทำอยู่ครับ
ค่ะอยากให้ท่านนายกขยายตรงนี้นิดหนึ่งได้ไหมคะว่าสุขภาพเป็นหนึ่งเดียวหรือว่า One Health ที่ร่วมกับ3หน่วยงานแล้วก็มีเรื่องของสิ่งแวดล้อมด้วย อย่างเช่นอะไรบ้างอะคะ
อย่างเช่นเราทั้ง3หน่วยงานเนี่ยจะมีระบบในการเฝ้าระวัง เรื่องของโรคระบาดนะครับโดยเฉพาะโรคระบาดที่เป็นโรคอุบัติใหม่ที่เชื่อมต่อระหว่างคนสัตว์อย่างเช่นถ้าผมขออนุญาตยกตัวอย่างว่า
ค่ะ อืม
ให้เราเห็นภาพว่าอย่างกรณีที่โรคโควิด -19 หรือโควิด -19 ที่เราระบาดอยู่เนี่ยเราก็รู้ทราบข้อมูลว่ามันเชื่อมมาจากการบริโภคเนื้อสัตว์ที่ไม่สะอาดไม่ปลอดภัยหรือว่าไปบริโภคสัตว์ป่า นะครับซึ่งตรงนี้ก็เป็นกระแสที่ทั้งทางกระทรวง
ค่ะ
สาธารณสุขกระทรวงเกษตรและกระทรวงทรัพย์ก็ต้องจับมือร่วมกันในการจัดหาระบบเฝ้าระวังหรือว่าประเทศเราเนี่ย
อืม
อย่างที่เราได้ยินว่ามีโรคอุบัติใหม่ ในม้ามั่งในสุกรมั่ง
ค่ะ
ในโคกระบือบ้างนะครับมีหลายๆโรคก็
ค่ะ
อันนี้เราก็ต้องแลกเปลี่ยนข้อมูลกัน โรคที่เคยเกิดวิกฤตในประเทศอย่างเช่นโรคไข้หวัดนกหรือ
อืม
avian influenza นะครับที่เราทราบก็เป็นโรคที่มันติดจากสัตว์ปีกมาสู่มนุษย์จากการบริโภคสัตว์ปีกอย่างเงี้ยอันนี้ครับ
ค่ะ
การใช้ระบบ One Health ในการทำงานเนี่ยก็คือทุกภาคส่วนจะมาให้ความร่วมมือกันในการเฝ้าระวังแล้วก็
อืม
อาจเกิด โรคนี้ขึ้นก็จะมีระบบบริหารจัดการร่วมกันในการเข้าไปแก้ไขปัญหานะครับทั้งในเรื่องของการควบคุมโรคเรื่องของการ
ค่ะ อืม
หากลวิธีในการสร้างวัคซีนเพื่อป้องกันโรคหรือ คิดค้นระบบ ข้อมูลต่างๆเช่น ระบบควบคุมโรคในฟาร์มอย่างเงี้ยนะครับก็
ค่ะ อืม
ในขณะที่ทางกระทรวงทรัพย์เขาก็จะเฝ้าระวังในนกอพยพที่อาจจะบินและนำพาเป็นพาหะของโรคแพร่มายังประเทศนะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างเล็กๆตัวอย่างหนึ่งที่
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ในระบบ One Health ที่เราทำร่วมกันเนี่ยก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆอย่างนี้ครับในทุกรายละเอียดในทุกเรื่องของการระบาดนะครับ
ค่ะ ค่ะก็เรียกว่าเป็นการสร้าง เครือข่ายที่ทำงานร่วมกันทำให้การถ้ามีปัญหาเกิดขึ้นเนี่ยมันก็จะแก้ไขปัญหาได้ไวก่อนที่มันจะแบบลามไปอย่างเงี้ยซึ่งอาจจะ ทำงานกันยากขึ้นนะคะอันนี้ก็สร้างขึ้นมา
ใช่ครับถูกต้องครับตอนนี้เราจะแชร์ข้อมูลกันตลอดเช่นถ้าเราเจอโรคที่คน
ค่ะ
สัตว์และสิ่งแวดล้อมก็จะได้รับข้อมูลเกิดโรคในปศุสัตว์ ก็จะมีการแชร์ข้อมูลเพื่อว่าช่วยกันในการดูแลนะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นการสร้างความร่วมมือสร้างเครือข่าย
ค่ะ
network ที่มีประโยชน์อย่างยิ่งครับคุณวีนา
ค่ะ ค่ะแล้วก็ท้ายที่สุดนี้นะคะท่านนายกคะว่าในวันสัตวแพทย์ไทยนะคะที่จะถึงนี้เนี่ยนะคะมีการจัดกิจกรรมอะไรกันบ้างอะคะ
ครับปีนี้ด้วย ข้อจำกัดในหลายประการนะครับเราก็ยังคงเฝ้าระวังในเรื่องของโควิด -19 ซึ่งก็มีการยังกลับมาระบาดอยู่บ้างนะครับ เราก็ยังปกติเนี่ยจะมีกิจกรรมค่อนข้างหลากหลายนะครับทั้งเรื่องของการจัดการให้บริการ เรื่องของสัตวแพทย์เคลื่อนที่ไปให้บริการพี่น้องประชาชนนะครับมีงานสัตวแพทย์พระราชทานซึ่งกรมปศุสัตว์ก็จัดอยู่ทุกปีนะครับแล้วก็มี ทางมหาวิทยาลัยต่างๆก็จะมีการจัดกิจกรรม ที่เกี่ยวข้องกับสัตวแพทย์เช่นให้การบริการทำหมันสุนัข แมวฟรีนะครับหรือว่าออกไปรักษาสุขภาพสัตว์ให้คำปรึกษาด้านสุขภาพสัตว์ฟรีเป็นต้นนะครับ ในขณะที่ทางสมาคมเราเนี่ยเราก็จะมีกิจกรรมในเรื่องของการ ทำบุญนะครับแล้วก็ ถวายภัตตาหารพระนะครับที่สมาคมนะครับแล้วก็มีพิธีที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการช่วยเหลือชีวิตสัตว์ก็คือ
ค่ะ
มีงานไถ่ชีวิตโคกระบือ นะครับที่เราจะจัดที่ศูนย์ราชการกรมสัตว์ปทุมธานีก็
อื ม ค่ะ
จะเป็นกิจกรรมย่อๆที่อยู่ในข้อจำกัดช่วงระหว่างนี้นะครับเพื่อว่า ถ้าสถานการณ์ทุกอย่างดีขึ้นเนี่ยงานนี้ก็จะจัดเป็นอีเวนต์ใหญ่กลับขึ้นมานะครับ
อื
ก็จะจัดในวันที่
ม
4 สิงหาคมซึ่งตรงกับวันสัตวแพทย์ไทยเลยนะครับแล้วก็
ค่ะ
งานนี้ เนื่องจากตรงกับเดือนเป็นมิ่งมหามงคลนะครับเพราะว่าเป็น วันมหามงคลคล้ายวันพระราชสมภพของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงนะครับ 12 สิงหาด้วยก็ใกล้วันซึ่งท่านพระชนมายุครบ
ค่ะ
91 พรรษานะครับก็
ค่ะ
ทางสมาคมก็จะไถ่ชีวิตเป็นโค9ตัวกับกระบือ1ตัวนะครับ
อื ม
เพื่อให้ทุกคนก็ได้ร่วมกันในการช่วยเหลือแล้วก็ตระหนักถึงการช่วยกันดูแล นะครับชีวิตสัตว์ดูแลสุขภาพสัตว์แล้วก็ป้องกันเรื่องโรคระบาดสัตว์ที่เป็นภัย
ค่ะ
คุกคามต่อสัตว์และก็ต่อมนุษย์นะครับก็ตามแนวคิดของสุขภาพหนึ่งเดียวครับ
อืม
ก็อันนี้เป็นภาพปีที่แล้วครับที่เราได้จัดงานขึ้นนะครับ
ค่ะ
ก็จะทำลักษณะนี้ทุกปีครับปีที่แล้วเราได้รับความกรุณาจากกรมปศุสัตว์ในการเอื้อเฟื้อสถานที่ที่หน้ากรมนะครับแต่ปีนี้เราขออนุญาตไปจัดที่ปทุมธานี
อืมค่ะ
ครับ
ค่ะ นะคะก็นี่เป็นกิจกรรมที่จะจัดขึ้นนะคะในวันที่ 4 สิงหาคมซึ่งเป็นวันสำคัญอีกวันหนึ่งนะคะของวิชาชีพสัตวแพทย์ของไทยเรานะคะก็สามารถติดตามกันได้ก็อีกไม่กี่วันที่จะถึงนี้แล้วนะคะ
ใช่ครับ
สำหรับวันนี้ต้องขอบพระคุณท่านนายกมากเลยค่ะนะคะที่มาให้ภาพของทางสมาคมที่ได้ช่วยเหลือแล้วก็ทำประโยชน์ให้กับประเทศไทยนะคะวันนี้ขอบพระคุณมากเลยนะคะสวัสดีค่ะ
ครับ ครับขอบคุณมากครับคุณวีนาครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะก็วันที่ 4 สิงหาคมที่จะถึงนี้นะคะเป็นวันสำคัญอีกวันหนึ่งของวงการสัตวแพทย์ไทยนะคะก็สามารถที่จะติดตามกิจกรรมต่างๆกันได้นะคะนี่แหละนะคะเป็นสิ่งสำคัญอีกอาชีพหนึ่งนะคะของในยุคนี้ค่ะกับวิชาชีพสัตวแพทย์ของไทยเรานะคะสำหรับรายการสัตวแพทย์อาสาจสร้อยในวันนี้ก็ต้องลาไปแล้วนะคะพบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะสวัสดีค่ะ
สัตวแพทย์อาสาจส100